สวัสดีครับ อ่า อันนี้จะเป็นการรีวิวเคสใส MagSafe นะครับ มีทั้งของ อ่า Apple แท้แล้วก็มาจากจีนนะครับ อ่า เดี๋ยวเริ่มเลย อันนี้คือ ถ้าดูตัวนี้จะเป็นของจากจีน อืม สอง สองตัวนี้จากจีนนะครับ ตัวขวานี่จะเป็นของ Apple แท้ อ่า ความใสจะต่างกันจะไล่ไป อันนี้ยัง ผมยังไม่ได้ลอก อ่า สติกเกอร์กันรอยของเขาออกด้าน ด้านนอกและด้านในเลย นี้จะเป็นลอกไปแล้วแต่จะเป็นรุ่นของ อ่า สิบสอง Pro Max เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูนะครับ นี่จะเป็น อ่า Apple แท้ของ สิบสาม Pro Max นะครับ อ่า เดี๋ยวตัวนี้ยังไม่ลอกเดี๋ยวไว้ก่อนก็ได้ ตัวนี้ อ่า ลอกแล้วดูความใส ความหนาขนาด แล้วก็รูปลักษณ์ภายนอกนะครับ อ่า เดี๋ยวเริ่มจาก อ่า ตัว วงแหวน MagSafe ก่อน เหมือนกับของ Apple เขา เขาจะเล็กกว่านะครับ แล้วก็จะไม่มีเส้นรอบๆตรงนี้ อ่า จะไม่ชิด การขีดล่างจะไม่ชิด ขีดบนของจีนเขาจะชิด อืม แล้วสัมผัสไปนี่ก็จะแบบมีสะดุดเหมือนแบบเป็นการเพ้นท์หรืออะไรแปะติดไว้เงี้ยครับ แต่ของ Apple เขาจะเหมือนจะฝังเข้าไปหรือติดจากด้านในจะเรียบไปเลย สังเกตดูจะไม่เห็นนูนอะไรขึ้นมาเลยนะครับ อ่า แต่ตัวเนี้ย จะ ถ้ามองจะไม่เห็น แต่ว่าถ้าสัมผัสนี่จะรู้เลย อืม แล้วก็ ถ้าใครเน้นเรื่องความใสนะครับ อืม ตัวของจีนนี่สังเกตจะเห็นเป็น เป็นดอท ดอทปุ่มเล็กๆเงี้ย อืม ถ้าใส่ไปแล้วน่าจะไม่ได้ใสมากนะครับ เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูนะครับ อืม อันนี้ก็จะเป็นรอย เพราะเมื่อกี้เช็ด เช็ดด้านในแล้วมีรอยหน่อย เป็นรอยง่ายนะครับตัวนี้ เนี่ยสังเกตจะมี จะมีดอทเล็กๆนะครับ ดอทด้านใน แต่ของ Apple นี่ของ ของเขาจะใส่กิ๊กเลย จะไม่มีเลย ความใส ถือว่าเคสใสนี้ก็ เนียนระดับหนึ่งครับ ความหนากล้องนะครับ เทียบกันแล้วเหมือน อืม Apple จะหนากว่า ตัวนี้จะเป็นของ Apple นะครับ ตัวนี้จะหนากว่า แล้วก็ด้าน ด้านสัน อืม ก็จะมีสังเกตจะมีดอท ดอทเล็กๆอยู่ ของจีนจะมีดอท แต่ของ Apple นี่เขาจะใส่ไปเลย เคลียร์เลยนะครับ แล้วก็สีปุ่มกดนี่ก็ ของจีนนี่จะออกขุ่นๆ แต่ของ Apple เขาจะใส ไล่ไปเรื่อยนะครับ อันนี้เป็นเข้าด้านมุมครับ ของ Apple จะใส่เรียบไปเลยนี้ จะมีเหมือนการกระแทกนิดหน่อยด้านใน มันจะนูนๆออกมาครับ ดูแล้วน่าจะทำให้เคส เคสตัวนี้หนาขอบหนากว่าของ Apple อ่า นี่มาเป็นด้านล่างนะครับ ด้านล่างของ Apple เขา จะเว้าไปเลย ตัวนี้ของจีนก็จะคุมหมดเลยครับ อย่างที่บอกไปนะครับ เวลาเราใส่เคสเงี้ยแล้วเวลาเราสไลด์ถ้ามัน มีขอบเงี้ยมันก็จะเหมือนแบบสะดุด แต่ถ้าเป็นของ Apple เนี่ยผมว่าข้อดีเขาคือแบบ ใส่ไปปุ๊บสไลด์มันเหมือน เครื่องที่ไม่ได้ใส่เคสอะครับ ความรู้สึกสัมผัสอะไรเงี้ย อืม อ๋อ อันนี้ของจีนเขาจะมีสายห้อยด้วยนะครับ ความใสก็จะต่างอยู่ครับ ถ้าเป็นของจีนนี่จะมีดอท บังความใสอยู่ ช่องมิ้วเสียงนี่ของจีนนี่เขาจะใหญ่เลยเป็นเหลี่ยมเลย อันนี้จะมน เล็กลงนะครับ ด้านบนก็คล้ายกันนะครับ มีมุม การกระแทกนะครับ ถ้ามองตาเปล่าไม่ผ่านกล้องนี่ ฟิล์ม เอ้ย เคสของจีนนี่เขาจะออกแบบ สีม่วงๆฟ้าๆหน่อยครับ เนี่ยสังเกตดูถ้าแสงสะท้อน อันนี้จะดูแบบเคลียร์ๆหน่อยครับ จะมีความหนาความขุ่นหน่อย ตัวนี้ครับ อันนี้จะเป็นเหมือนแบบเป็น เคสนุ่ม ก็หนาอยู่ประมาณนี้ แต่ตัวของ Apple นี่เขาจะแข็งเลยนะครับ จะบิด จะบิดไม่ค่อยได้ แต่ก็แข็ง แข็งอยู่ แต่ก็ บิดตัวปกติตามคุณสมบัติพลาสติกครับ เทียบความใส ก่อนใส่นะครับ สังเกตของจีนนี่เขาจะมีดอท บัง สัญลักษณ์ MagSafe นี่ก็ จะไม่ จะไม่เหมือนนะครับ แล้วก็ผิวสัมผัสด้านข้างตรงนี้นี่ จะนูนนะ นี่จะเห็นเนี่ยตรงขอบเขาจะนูนออกมาสูงกว่าด้านหลังหน่อย เวลาสัมผัสไปจะเหมือนแบบ สะดุดทั้งสี่มุมเลยรอบเลยครับ แต่ของ Apple นี่เขาจะเรียบไปเลย จะโค้งมน จะไม่สะดุดเลยครับ ผิวสัมผัสดีนะครับผมว่า น่าจะคล้ายๆ Air Jacket แหละ แต่ จะมาด้วยความหนาหน่อย รูปลักษณ์น่าจะเหมือนกันก็คือเว้าล่างเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเขาจะมีฟังก์ชัน MagSafe มา เดี๋ยวนี้ผมผมเริ่มใส่จาก ตัว สิบสาม Pro Max สี Sierra Blue ก่อน เพราะว่าน่าจะมีคน รอชมสีนี้อยู่นะครับ ว่าใส่เคสใส ทั้งของแท้ของปลอมเป็นยังไงเงี้ยครับ เดี๋ยวอันนี้ลอง ลองใส่ของแท้ให้ดูก่อน ก่อนใส่นะครับ สีนี่ สวยทีเดียว ขอบเงา สวยครับ โอเค ใส่ง่ายนะครับ กดฟุบ สีใสเลย เคลียร์ครับ สีเคลียร์มาก แต่ด้านล่างที่บอกต้องระวังนิดนึงนะครับ เนี่ยสไลด์ขึ้นในตรงนี้ จะหมด ความรู้สึกเหมือนเราไม่ได้ใส่เคสเลยตรงนี้ มันจะไม่สะดุด นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวลองเทียบกับ สิบสอง Pro Max ตัวเคสของจีนแล้วกันนะครับ ตัวนี้ ตอนนี้ยังไม่ใส่นะ ถ้าใส่ไปก็ แรกๆเห็นเหมือนเหมือนจะใสอยู่นะครับ หลังๆเหมือนจะ drop หน่อย ลองใส่ให้ดูนะครับ คุมด้านล่างเลยนะครับตัวนี้ ด้านสั่นนี่สังเกตใส่ไปปุ๊บจะเห็นดอทปุ่ม นิดนึงนะครับ คุมด้านล่าง ลองเทียบดู ความใสของขอบเขาอะครับ ขอบตัวเนี้ย กับสิบ สิบสอง Pro Max ขอบ เคสเคสจีนนี่จะไม่ค่อยเงานะครับ จะไม่ค่อยใสเท่าไหร่ แต่ออกแสงแล้ว ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ผิวสัมผัสนี่อย่างที่บอกไปนี้จะแบบสะดุดสะดุดนิดนึง นี่ครับ แต่ตัวนี้ของ Apple เขาจะเนียนไปเลย ทั้งบนทั้งล่างเลย ผิวสัมผัสเรียบปกติ ไม่ลื่นนะครับ ไม่ลื่นก็ อืม หนืดหนืดมืออยู่ ใกล้เคียงกัน แต่ตัวนี้จะออกแบบเป็นพลาสติกแบบ นุ่มหน่อย แต่ก็ ไม่ได้นุ่มมากครับ ก็มีความหนืด น่าจะหนืดกว่าตัวนี้ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งความใสเขานะครับ ด้านหลังนี่เรียบไปเลยนะครับ ไม่มีสะดุดเลย นูนกว่าเลนส์กล้องนิดนึงครับ ใส่แล้วสบายใจได้นะครับ ตัวนี้ ปุ่มกดปกติครับ เดี๋ยวจะถอดเทียบให้ดู ดูสีนะครับ ระหว่างเคสแท้กับเคสเทียมเมื่อใส่กับ iPhone สี Sierra Blue สิบสาม Pro Max นะครับอ่าครับ เมื่อกี้แอบไปถอดเคสมานะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้ใส่เคสตัว อ่าของ Apple เท่าไหร่นะครับ อันนี้เดี๋ยวลองลอกฟิล์มใสดูก่อนนะครับ ว่าลอกมาแล้วเวลาเราใส่แล้วเนี่ยมันจะเทียบกับของแท้นี่มันจะเป็นไงนะครับ นี่ดู นี่ลอกด้านนอกก่อนนะครับ ดูว่าของเทียมกับของแท้นี่ความเงาจะต่างกันแค่ไหนเวลาใส่กับสี Sierra Blue ครับดูมันจะ dot ๆไปนะครับ ถ้าดูใกล้ๆนี่จะเห็น dot ปุ่ม ความใสไม่ค่อยเคลียร์ครับ แล้วก็พวกของจีนนี่เขาก็จะมีตำหนิอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า พวกนี้ครับ จะมีตำหนิ อืม สังเกตดอท ถ้าบังแสงนี่จะเห็นเลยนะครับตัวนี้จะเป็นเคสจีนทั้งคู่เลยนะครับ ทั้ง สิบสาม แล้วก็ สิบสอง เลย ข้อดีคือเวลาหล่นการกระแทกตรงนี้ช่วยได้ครับ กันรอยกันอะไรครับช่วยได้ เวลาเสียบสายชาร์จเนี่ยช่วยได้ครับ ตัวนี้ก็โปรเทครอบเลยครับ เลนส์กล้องปกติครับ แต่ความใสอาจจะน้อยหน่อย แล้วก็ผิวสัมผัสนี่ก็ตรงนี้จะมีสะดุด ถ้าใครไม่ซีเรียสก็เคสจีนนี่เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ สำหรับใครชอบโชว์ความใสนี่ต้องของ Apple เขาเลย โอเค ยังไงก็ขอจบรีวิวเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ